เพราะมีคนสืบไว้ให้ มันจึงยังอยู่ จะมาถึง เวลานี้แล้วเราได้บวชเหลืองๆแดงๆมานั่งอยู่ที่นี่ เพราะมีการสืบอายุพระศาสนาไว้ให้ เราควรจะ สำนึก ในข้อนี้ แล้วสืบอายุพระศาสนาต่อไป ให้มันไปถึงคนที่จะมา ทีหลังเราต่อไปอีก คนที่สืบมาให้เรามาถึงเรานี่ตายไปหมดแล้ว ถ้าเราไม่สืบ ต่อไปคนข้างหลังก็ไม่มีหวังที่จะได้รับได้พบกันกับศาสนา ในการบวชของเราในวันนี้ให้เป็นการสืบอายุศาสนา คือทำให้มีอยู่ ทำให้มีอยู่นั้นทำอย่างไร ก็เหมือนที่แรกมา ต้องมีคนเรียน ต้องมีคนบวช แล้วต้องมีคนเรียน และคนปฏิบัติ ได้ผลของการปฏิบัติแล้วสอนต่อๆกันไป เราบวช3 เดือน เราสืบมัน3 เดือน คือเราเรียนมัน3 เดือนเราปฏิบัติมัน3 เดือน เราก็ได้ผลตามสมควรแล้วมันก็สอนกันไปตามเรื่อง มีน้อยก็สอนน้อย คือสอนเฉพาะแต่ที่เรารู้จริงและปฏิบัติได้แล้วนะ ออกศึกออกไปก็ยังสอนได้ แม้อยู่ในระยะนี้3 เดือนนี้ก็ยังสอนได้บ้าง ไม่ใช่ไม่สอนอะไรได้ไปเลย ถ้ามีการบวชการเรียนการปฏิบัติ การสอนต่อๆกันไปแล้วศาสนาก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่ตายไป ให้รู้สึกว่าระหว่างที่เราบวชอยู่นี้ขอให้ประพฤติพระพรหมจรรย์อย่างซื่อตรง มันจะเป็นการสืบอายุศาสนา บวช3 เดือนก็บวชก็สืบ3 เดือน บวช1 เดือนก็บวช1 เดือนสืบ1 เดือน บวช7 วันก็สืบ7 วันแน่ ขอให้มันบวชจริงเรียนจริงปฏิบัติจริง นั่นการบวชของเราจึงได้ประโยชน์โดยอ้อมข้อที่2ว่า เป็นการสืบอายุศาสนาไว้เรื่อยไป บวชทยอยทยอยกันไป คงจะอยู่ได้อีกหลายพันปี หรือไม่จำกัดก็ได้ นี่เรียกว่าสืบให้คนรุ่นหลังต่อไป ทีนี้ก็เพื่อประโยชน์ แก่ โลกทั้งปวง ไม่ใช่พูดเอาเปรียบนะไม่ใช่พูดเอากำไรเกินควรนะ เราไม่ได้ค่ากำไรเกินควร เรามองเห็นตามที่มันเป็นจริงว่า ถ้าศาสนามีอยู่ในโลกโลกนี้ยังปลอดภัยนะ ทั้งการสืบศาสนาไว้เนี่ยเพื่อโลกเนี่ย เพื่อโลกทั้งหลายจะได้ปลอดภัยเพื่อโลกทั้งมวลจะได้ปลอดภัย ทั้งโลกเทวดาและมนุษย์ ตามพระบาลี ถ้าคุณไม่เชื่อโลกเทวดาอยู่บนฟ้าบนสวรรค์ถึงกันต่อตายแล้วก็เอาโลกเทวดาที่นี่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ผมมองเห็นว่าอย่างนี้ตรงกว่า ว่าพวกเทวดาคือพวกที่ไม่ต้องใช้เหงื่อ มันมีบุญมีกุศลมันอะไรก็ตามมันได้เป็นสุขสนุกสนานเล่นหัวโดยไม่ต้องใช้เหงื่อ นี่เป็นพวกเทวดาที่กรุงเทพก็มีมั้ง ที่ว่ามนุษย์ก็คือคนธรรมดาที่ต้องใช้เหงื่อ ศาสนานี่เป็นประโยชน์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ ร่ำรวยแล้วมีอะไรมากแล้วมีอำนาจวาสนาแล้วก็อย่าอวดดี ว่าจะไม่ต้องพึ่งธรรมะไม่ต้องพึ่งศาสนา พวกเทวดาที่บ้าจัดนั่นนะมันยิ่งต้องพึ่งศาสนายิ่งกว่าไอ้มนุษย์ที่ไม่ก็จะมีอะไรซะอีก หนังสือ ศาสนาไว้ เพื่อ โลก ทั้งปวง เมื่อศาสนามีอยู่ในโลกโลกนี้ยังรอด พอโลกหมดศาสนาโลกนี้ก็วินาศ มันช่วยกันให้เต็มที่ ให้มันมีศาสนาอยู่ในโลก เพื่อเป็นประทีป เป็นดวงประทีปหรือเป็นประทีปก็ได้ แก่โลก คำว่าประทีป นี่ภาษาบาลี เรียกว่าทีปะเฉยๆทีปะทีปะเฉยๆ มีความหมายสองทาง คือเป็นแสงสว่างทางหนึ่งเป็นที่พึ่ง ทางหนึ่ง เช่นมีพระพุทธเจ้าเป็นทีปะนะ ก็มีพระพุทธเจ้าหรือเป็นแสงสว่างทางหนึ่ง แล้วมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่จะช่วย ให้รอด ก็คือการเป็นแสงสว่างนั่นเอง นั้นเรามีพระศาสนาเป็นแสงสว่างอยู่ในโลก และเป็นเครื่องช่วยโลกนี้ให้รอด มันมีค่ามากจนพรรณนาไม่ไหวแล้ว ทั้งการทนประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์นี่มี ผลเกินค่าคุ้มค่าเกินค่า ก็ให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ คือบวช ให้ได้รับประโยชน์ดังที่กล่าวนี้ อ้าวสรุปความอีกทีหนึ่งว่า บวชนั้นมีหลายหลายหลายความหมาย คนแก่บวชเพื่อโมกขะในอวสานแห่งชีวิตก็ตามใจ แต่คนหนุ่มเนี่ย บวชเพื่อศึกษาฝึกฝน ความรู้ไว้เพียงพอสำหรับจะไปเผชิญโลก เสร็จแล้วจะบวชอย่างคนแก่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ ทีนี้บวชอีกอย่างหนึ่งเป็นกรณีพิเศษด้วยความหมายพิเศษ เป็นโอกาสให้ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้มาก เพราะว่าเราไม่มีครอบครัว เราก็ใช้กำลังกายกำลังใจทั้งหมดเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นได้มากกว่าที่จะมีครอบครัว แม้จะทำประโยชน์ทางโลกโลกวิสัยโลกก็ยังทำได้มากกว่าคนที่มีครอบครัว ที่เราเป็นพวก คนหนุ่ม บวชเพื่อ รู้ เพื่อ พบปะกันกับวิชาความรู้หรือการปฏิบัติเพื่อจะออกไปเผชิญโลก ที่ก็ให้ได้ประโยชน์จากการบวชของเรา คือได้แก่เราโดยตรงความรู้ก็ได้การปฏิบัติก็ได้ผลการปฏิบัติก็ได้ แล้วให้ได้ประโยชน์แก่เราโดยอ้อม คือว่าบิดามารดาเป็นต้นก็ได้ บรรพบุรุษที่หลับตาตายไปแล้วก็พลอยได้ ในฐานะที่ผู้สร้างในวัฒนธรรมไทยไว้ให้ แล้วก็ประเทศชาติศาสนาแล้วก็พลอยได้ แต่โลกทั้งหมดพลอยได้ เพราะว่าเราสืบอายุ ศาสนาไว้ให้เขา ในอนาคต นี่เรียกว่าประโยชน์ ที่จะได้จากการบวช ถ้ามองเห็นแล้วมันจะมหาศาลเหลือเกินมันตีราคาไม่ไหว นั้นจึงหวังว่าทุกคนจะมองเห็นและเป็นกำลังใจ สำหรับ ประพฤติพรหมจรรย์อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์เต็มเปี่ยม สมตามความมุ่งหมาย ของการบวชทุกประการ